นะครับ เราไปอีกราศีหนึ่งเลยครับ ดรเทมครับ
ต่อไปเป็นราศีมังกรครับชาวราศีมังกร
มังกร ครับ มังกรถามมาแล้วอาจารย์
อ่ามาเลยครับราศีมังกร
การเงินที่รอคอย
โอเค
จะได้เร็วๆนี้หรือไม่
ได้เลยครับชาวราศีมังกรไม่จำเป็นต้องเป็นเจ้าตัวนะคุณจะถามแทนเพื่อนแทนแฟนแทนอะไรร่วมสนุกเลยนะครับ
นะฮะ
นะชาวราศีมังกรนะครับเป็นผู้ที่เกิดตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมถึง ยี่สิบ มกราคมนะครับตั้งจิตไปพร้อมกันนะ
ครับ ทั้งคุณพัชรินกับคุณนุกนี่พูดเรื่องเงินเหมือนกันนะฮะ เงินที่รอคอยกับเงินจะได้คืนไหมนะฮะ เราจะเลือกไพ่ทั้งหมดสิบใบนะครับ ดูภาพรวมของคนราศีมังกรนะครับ คนที่เกิดวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม ถึง ยี่สิบ มกราคมนะฮะ นะครับ ประจำเดือนกันยายนนี้นะครับ เลือกทั้งหมดสิบใบเลือกได้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมกันเลยครับ
อ่ะ
เป็นยังไงบ้างครับ ดอกเตอร์
ชาวราศีมังกรพูดถึงสิ่งแรกก่อน
ครับ
สำหรับคนที่มีสิ่งที่เคารพบูชาหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ว่าจะองค์เทพหรือผู้หญิงหรืออะไรแล้วก็ตามไพ่มันบอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านคอยช่วยตลอดนะในช่วงเดือนตุลาเอ้ยในช่วงเดือนกันยายน
ครับ
ว่าคุณต้องเจอเรื่องราวอะไรต่างๆสิ่งที่คุณขอนะท่านรับรู้และท่านก็ช่วยแต่ไพ่มันยังซ่อนอีกความหมายหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องของความรัก
ครับ คือ อือฮึ
สำหรับคนที่มีคนรักหรือคนที่คุยให้ระวังปัญหารักซ้อนรักสามเศร้าก็เกิดขึ้นได้สำหรับคุณผู้หญิงมีสิทธิ์ไปเป็นเมียน้อยเขาได้นะใช้คำนี้
อืมสำหรับผู้หญิงนะ
นะครับ สำหรับผู้หญิงแต่คุณผู้ชายก็มีสิทธิ์ที่จะเกณฑ์มีเมียเพิ่มหรือมีกิ๊กเพิ่มก็เกิดขึ้นได้ใช้คำนี้
นะคุณผู้หญิงมีเมียน้อยนะ แต่คุณผู้ชายมีเมียเพิ่มนะฮะ นี่มันแบ่ง นี่มันไม่ทัดเทียม มันไม่เท่าเทียมกันเลยนะ เรื่องเพศเนี่ยฮะ
ไม่ มันเขาเรียกว่าอะไรมันมีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้รักรักๆซ้อนๆอะไรอย่างเงี้ยกันอย่างเงี้ยมากกว่าใช้คำนี้
อ๋อ อันนึงเรียกเพิ่ม อันนึงเรียกน้อยนะฮะ อ้าว
นะครับและที่สำคัญคือคิดเรื่องการเงินการลงทุนหรือจะกู้ยืมหรือหาเงินอะไรบางอย่างก็เกิดขึ้นได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญคือไพ่
ครับ ครับ
The Chariot หมายถึงว่าเกี่ยวกับต่างประเทศต่างชาติชาวต่างชาติดีลงานต่างประเทศทำงานองค์กรต่างชาติหรือต้องมีเกณฑ์การเดินทางก็เกิดขึ้นได้นะครับ
ครับ อืม เมื่อกี้ทำไมไม่มาอันนั้นนะ เขาอยากไปเดินทางไม่ให้
สงสารเลยเพราะว่ามันเหมือนมีเหตุที่เขาต้องเลื่อนการเดินทางก็เกิดขึ้นได้
ครับ แต่อันนี้มานะ อันนี้ได้
อันนี้มา
อันนี้ได้เดินนะฮะ
อันนี้มีแล้วก็บางครั้งอยากจะนอนนิ่งๆไม่อยากคิดอะไรแล้วรู้สึกว่าเหนื่อยทำอะไรก็รู้สึกว่าเหนื่อยแล้วก็ช่วงนี้อุปสรรคแอบเยอะ
ครับ อืม
ทำอะไรก็ไม่ง่ายนะครับ ส่วนคนรักเนี่ยต้องลุยต้องสู้เหลือเกินนะครับตำรวจทหารเนี่ยไพ่ใบนี้ตัวแทนตำรวจทหารต้องลุยต้องสู้ทำอะไรแบบมุทะลุมากในช่วงนี้หัวร้อนหน่อยนะครับในช่วงนี้สำหรับคนรัก
ครับ ต้องเป็นกำลังใจให้แฟนคุณนะฮะ
ใช่ตำแหน่งคนรักนะครับ
ครับ
และเรื่องปัญหาของของคนรักอีก
ผมว่าเป็นมัน
สิ่งที่คุณหนักใจกังวลใจเรื่องของคนรักอีกอ่า
เรื่องนี้แหละ
อาจจะเรื่องการหนักใจอาจจะที่คุณจะต้องเจอนะครับ
อืม
หรือถ้าคนโสด คนที่คุณคุยด้วยแหละอาจจะนำปัญหาให้คุณมันต้องหนักใจด้วยก็เกิดขึ้นได้
แต่คำถามไม่มาเรื่องความรักเลยนะดร
การเงินโชคลาภ
เป็นการเงินล้วนๆนะอืม
และที่สำคัญคือ <coughs> จะมีเรื่องของการเงินอะไรพอถามเรื่องเงินเกี่ยวกับการจัดการเรื่องของการเงิน
ครับ
หรือการจัดการเรื่องมรดกที่ดินอสังหาริมทรัพย์บ้านรถยนต์ที่อยู่อาศัยก็เกิดขึ้นได้นะครับ เกี่ยวกับเรื่องเงินที่เราจะต้องจ่าย แล้วต้องลุยต้องสู้ในการทำงาน
ครับ
ใช้คำนี้ต้องลุยต้องสู้ในการทำงานหรืออะไรบางอย่างทำอะไรก็ตามตัดสินใจให้เด็ดขาดไม่ว่าจะซ้ายหรือขวานั่นแหละคือสิ่งที่สำเร็จนะอันนี้พูดโดยภาพรวม
ครับ อ่า ภาพรวมเป็นแบบนี้แล้วนะครับ คนราศีมังกรนะฮะก็เอาไว้เป็นแนวทางนะครับ
มังกร โอเค
เอาไว้เป็นแนวทางนะครับ ดูด้วยวิจารณญาณนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกกันครับ ดรเทม เรื่องการเงินเลยนะคำถามทั้งหมดมาเนี่ยเป็นการเงินล้วนๆนะครับ
มา
อ่ะ เรามาดูกันครับว่าเงินจะเป็นยังไงครับสำหรับคนราศีมังกร
ชาวราศีมังกร
นะฮะ ทั้งหมด ดรเทมจะเลือกหมดเจ็ดใบนะครับ มาดูเรื่องการเงินของคนราศีมังกรกันครับนะฮะเจ็ดใบนะครับ เลือกมาแล้วตอนนี้ขาดอีกใบเดียวครับ ครับ ครบถ้วนนะครับนะเงินก็ขอให้ไหลมาเหมือนฝนนะฮะ
ได้อะไรแบบฉิวเฉียด
อ๋อ
วุ่นวายมากนะการที่จะเรื่องปัญหาคุณจะมีปัญหาเรื่องการเงินการทะเลาะ เงินไม่เข้าหรือเงินไม่ได้ตามคาด อุปสรรคเยอะหาเงินก็ยากลำบากเหลือเกิน กว่าจะได้เงินมา แต่จะได้เงินแบบฉิวเฉียดนะ คิดว่าจะไม่ได้แต่สุดท้ายคุณก็จะได้
เร็วๆนี้ไหมเขาถามเร็วๆนี้ไหม
ได้แบบฉิวเฉียดคงไม่เร็วๆนี้หรอกคงแบบวินาทีสุดท้ายว่าคุณจำเป็นจะต้องใช้เงินอะ
อืม อืม
แล้วคุณก็ได้ ใช้คำนี้
ได้มาได้มาเส้นยาแดงผ่าแปดอย่างเงี้ยนะ
ถูก
ครับ
ให้ยาแดงผ่าแปดหรืออะไรบางอย่าง แต่มันก็มีความมั่นคง แต่มีโอกาสที่จะได้กับเรื่องการเงินของคนในครอบครัวด้วย เพราะไพ่ครอบครัวขึ้นนะครับ
เนี่ยมันมี judgment เนี่ยเขาถามมาว่าเงินได้คืนไหม
เป็นไปตามบัญชาสวรรค์ ถ้าพูดอย่างเงี้ยไม่ได้ง่าย เพราะว่าอะไร มันยุ่งยากต้องมีการทะเลาะกันมีปากเสียง
ครับ
แต่จะได้วินาทีสุดท้ายนะ อาจจะได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยก็เกิดขึ้นได้ยังต้องมีปัญหาใช้คำนี้
เพราะมันได้ด้วยการทะเลาะกันเนาะ
คือต้องไฟต้องไฟอ่ะ บางครั้งคุณก็ปงเหลือเกินกว่าจะได้เงินมา
ต้องไฟเนาะอืม
เนี่ยเรื่องเงินเนี่ยกว่าจะได้เงินมาก็แอบก็แอบเหนื่อย
ครับ
ใช้คำนี้เลยนะ
อ่านะฮะถ้าคำถามสำหรับราศีมังกรนะครับ ถูกใจก็ดีนะครับ ถ้าไม่ถูกใจติดต่อ ดรเทมทาโรการ์ดนะครับ ทุกช่องทางของโซเชียลมีเดีย นะครับแล้วก็หรือจะดูส่วนตัวดรเทมก็ดูได้ง่ายเลยแค่โทรมาเท่านั้นเองนะครับ
ครับผม
ศูนย์ เก้า สี่ แปด ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า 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 นะครับคุยกับดรเทมทางตรงเลยครับ
ครับผม
เหมือนกับดูในรายการ